วันนี้เราจะมาเล่นแบบยิงปืนกัน มา เริ่มรอไม่รอช้าแล้วไปแล้ว เฮ้ยมาไงมาไงทีมฟ้าก็ต้องชนะอยู่แล้ว อย่ากระโดด กระโดด เอ็ม พี จี ได้นะเฮ้ย มามามา เฮ้ยเสียงปืนดังมากเฮ้ยจะตายจะตายอย่ายิงกันสิ ขึ้นหอคอยปกป้องขึ้นหอคอยปกป้อง แล้วก็ตกเหมือนเดิมมา จิ๊บอ้าว อ้าวโอเค หยุดแล้วใช่ไหมอ่ะยังไม่หยุด บายบายยิง เฮ้ยทีมสีแดงมาทุกคนทีมสีแดงมา ทุกคนสีแดงมา เดี๋ยวเข้ารูดิสิท่า ยิงมันยิงมัน เห็นไหมไม่รอดแน่ เดี๋ยวจะปกป้องตรงนี้เองไม่ต้อง จึ๊บ กระโดดกระโดด จึ๊บ เร่ง อุ้ย จึ๊บ เย้ตาย คราวนี้เอาจริง มันนี่เครื่องยิงจรวดพร้อมแล้วนะ นี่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 เป็นไงล่ะไปโดนสักจุด จุดก็เหยียบหัวเลย จุ๊บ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  เหมือนกันมาเนี่ย ไอ้อย่าปกป้องหอคอยคนละด้านนะ ไป จุ๊บ กระโดด ยิงยิงยิง จึ๊บลงมาข้างล่าง หน่อยแน่ จึ๊บ ด้วย ทำไมถึงตายล่ะ เลือดยังไม่ลดสักจุดไม่ใช่หรอคราวนี้เอาจริง เล็งยิงดีนะ จึ๊บ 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 เย่ จึ๊บกระโดดกระโดด ไป ทุกคนไปลุมมัน เดี๋ยวมัวแต่กลัวสิ เกลือแล้วไม่ได้ประโยชน์เลยนะรู้ไหม ปะปะ อย่ามัวรอเลย ยังไม่ยกปืนฉกล่ะ โอเค เอาคนแรกคนแรกสวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อน จึ๊บจึ๊บกระโดดกระโดด เฮ้ยยิงรถมอไซค์ทำแปะอะไรล่ะทุกคนไอ้ยบอกว่าอย่ายิงมอไซค์สิ เห็นไหมแพ้เลย เล่นคราวนี้ขอเอาจริง ได้ไหม ตอนนี้มีแผนแล้ว ทุกคนตามมา จึ๊บ ทำไมฝั่งสีฟ้าต้องมายิงหนูด้วยล่ะทีมเดียวกันนะ โอเค ทุกคนเกิดจัดการหมดแล้วเร็วสู้ๆเฮ้ยทีมสีแดงอ่อนไปเปล่า มามา เอาอีกแล้วใช่ไหมสีแดง แห่ มาเย่งเย่งเย่ง จึ๊บจึ๊บกระโดดอ้าวแล้วหัวหายไปไหนจึ๊บคิดว่าจะเล็งได้เหรอ เฮ้ แอบไปด้านด้านหลัง จึ๊บแอบแอบแอบ เย้ยโดนเจอซะแล้ว โอ้ไม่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 นะ จึ๊บ มา อันนี้ขอพูดว่าขอเอาจริงนะคะ จึ๊บ ใครยิงจรวด จึ๊บ จึ๊บเอ้ยตายอีกแล้ว ขาเราจะไม่แพ้แน่เชื่อสิ มีแผนที่มันดังๆแล้ว ขึ้นหอคอย จึ๊บกระโดดกระโดด โอเค จึ๊บ ย่าตกเออ ตกออกนอกโลกแล้วว่ะ โอ้ไม่นะ จึ๊บ อุ้ยระเบิดดังมากระเบิดดัง จึ๊บ ยิงรัวๆเลย สู้เขา จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อ้าว ตัวเองก็เดินตกโลก อ้าว นี่ จู้ ขาเนี่ยจะไม่ไปไหนแล้ว ช่วยกันเสาละสองเสาละสองทุกคน หรือเสาละสามก็ได้ มากระโดด เอ้าจะกระโดดก่อนทำไมเนี่ย ทำไมขึ้นยากจังว่าไหม โอเคไม่ขึ้นเสานี้ละ จึ๊บ ยิงยิงยิงไปไป จึ๊บ จึ๊บ เฮ้ยกระโดดเก่งนะคุณอะ เย้ยโดนระเบิด เกือบจะเอาชนะได้แล้วเชียว อุ้ย ใครมันอุเมื่อกี้ จึ๊บ อ๋อรู้แล้วทำไมเราทะลุโลกได้ เพราะเราเดินตะลุยแปลกๆเอง เฮ้ยมาไงขับรถมอเตอร์ไซค์มาไง ขับรถมอเตอร์ไซค์ขอให้โชคดีนะ อ่ะอย่างนี้ขึ้นเอง <coughs> อ่ะขึ้นด้วยขึ้นด้วยครับปี้ ไปไป จึ๊บเกือบเกือบเกือบ จึ๊บ แอบสีท่าแอบแอบแอบ ใหญ่ โอเคปิ้วปิ้วปิ้ว จึ๊บ จึ๊บ โอเคเกิดแล้ว จึ๊บ โอเค ไว้เกือบไปแล้ว อ้าวไม่เห็นหอคอย จึ๊บ อะ ตกโลก <laughs> ยูฮูก้อนเมฆก็สวยดีนะไปไปไป ได้กำลังใจละ ปังปังปิ้วปิ้ว นี่เข้าแบบได้แบบ อีอี จึ๊บมาทุกคนเข้าเข้าเข้าบุกบุก จึ๊บ ยุ้ยเกือบตาย เกือบจริงๆ เกือบมากๆด้วย มา ถือปืนไรเฟิลไป คราวนี้จะไม่ถือปืนละคราวนี้จะขับมอเตอร์ไซค์ไปละไม่ไหวแล้ว มา ถอยถอยถอย จึ๊บ จะไปแบบ easy ให้ดู drift โชว์เลยเป็นไงล่ะเฮ้อ drift โชว์ drift โชว์ ถ้ามาเลี้ยวรถมอเตอร์ไซค์มันเลี้ยวยากจริงๆ ขับชนแบบฟิว drift ให้ดูเลย ว่าคนขับมอเตอร์ไซค์มันต้องเก่งขนาดไหน ว่าดี S S S คนมัน S เยอะ มา จึ๊บ เย่งไป เล็งเป้าทุกคน ไป โอเคเขาตายแล้ว เราค่อยๆเดินแล้วก็กลับมาวิ่งเหมือนเดิม เอาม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 า แอบซ้ายไปขวาแอบขวาไปซ้ายแล้วเนี่ย เย็บอ้าว หนีไปไหน โอเคมีคนระเบิดมีคนระเบิด โอเค จึ๊บสีฟ้าโหดสีฟ้าโหด จึ๊บ ย่า เป็นไงแล้วส่งจรวดไป ขอให้จรวดรุ่นดีๆก็ได้ มา เป็นเป้า จึ๊บกระโดดห้าม อ้าวตายพร้อมกันเฉยฝั่งแดงกับฝั่งฟ้า เสื้อเบคอน เล็งเป้า นู่นไปอยู่ เลยขึ้นฟ้าไปเลย แล้วก็จะไปตกที่ฝั่งแดง โอเคปิ้วปิ้วปิ้ว อีสนุกอันเนี่ย โอเคเสียงปืนรัวๆที่ยินข่าวสารมาว่าฝ่ายสีแดงเป็นคนยิง เอามาไงครับพี่มาไงครับพี่ มาไงมาไง มาไง ปิ้ว อี ยูอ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 ู จุ๊บ โลป้องกัน เอพีจี ยุย จึ๊บ ฝั่งสีแดงเริ่มโผล่ขึ้นนะครับ เอา โถเอ้ยฝั่งสีแดง มาคราวนี้เอาจริงยิงข้างบนเลย รออะไรยิงสิ จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บเว้ย ไม่แน่ใจนะฝีมือสีแดงอะ เอาอย่าให้แน่ใจนะ ไม่งั้นโดนเนี่ย เนี่ย อ้าวมันตายก่อนที่จะยิงเอาเฮ้ย เอเลโมโซริซิฟันโต ฮิ สู้ระหว่างสีฟ้ากับสีแดงที่มันเดือดจริงๆเหมือนน้ำพุร้อนเลย มายืนทำไมตรงนี้ ปิ้ว โดนนิดโดนหน่อย นี่ยิงรัวยังไม่ตายนะครับ ยิงรัวๆยังไม่ตายนะครับ นี่ อันนี้คือเบคอนนี่คือเบคอนนี่คือเบคอน ปิ้ว ปิ้วปิ้ว โอเค ตอนนี้เราจะมาประชุมกันนะ เพราะว่ามีแผนที่มันแบบ แผนจัดการนี่ไงถั่วเขียว ถั่วเขียวมานี่หน่อยก็สกินก็ skin ตัวเองมันเป็นถั่วเขียวว่าจะให้เรียกยังไง เฮ้ยเราสีฟ้าด้วยกัน เราสีฟ้าด้วยกัน อ่าอย่างคราวนี้เราเอาจริงจะขับรถดิฟไปให้ดูเลย ว่าสีฟ้ามันเท่ขนาดไหน ไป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  ยูฮู ไม่ดิฟให้ดูเป็นไง ทำไมอะอยากจะดีบ้าเป็นไงอะ ดูด้วยนะว่าเขาทำอะไรกันอยู่ ไปไปกับทีมอ้าวแล้วก็ดิฟฝั่งนั้นแต่จืบอ่ะ จุ๊บ ไป เอส เอ็ม จี เฮ้ยกระโดดกระโดดรถเต้น อะไรมันกระโดดรถเต้นตรงนั้นนะฮะ จึ๊บอ้าว ซากหล่นมาถึงตรงนี้เหรอครับพี่ มา บ อืมตาย เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไม่รอแล้ว แต่ก็ยังจะมา <laughs> โอเคเรายิงมันยิง <laughs> โอเค จึ๊บ มามามา ปิ้ว จึ๊บ โอเค มามามายิงมั่วซั่วเลย ไม่ว่าจะทีมไหนเราก็ยิงหมดนะทีมเรายังเรายังยิงเลย เอามามายิงก่อนทำไมอ่ะยิงก่อนทำไมไม่ได้ทำอะไรเลย ยิงก่อนไหมฮะ เหยียบเราด้วยนะ มันไม่เลย มันแน่ จึ๊บ โอเค จิ๊บคือยิงจรวดออกทำงาน ได้ครับ สีแดงกับปีผมอยากทำลายคุณ ลวดให้เป็นจรวด <laughs> จิ๊บอุ้ยขี่รถด้วยกันสองคน เดี๋ยวลุมทุกคนลุมทุกคนลุมมัน ทุกคนลุม จึ๊บ เอาตาย จึ๊บ เจ้า อันนี้เลย นี่คือฝั่งสีแดงนะเราจะไปเหยียบมันแบบนี้นี่นี่อย่างที่มันเหยียบกับเราไป จึ๊บ ยิงเรือรั่ว จึ๊บ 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 ยิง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  Game over เราขอกลับไปจุดเริ่มต้น จึ๊บ วันนี้เราขอพอแค่นี้ก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้าใครอยากเล่นกับเราเมนชื่อมาเลยนะบ๊ายบาย